ลูกค้าถามว่ามีโปรโมชั่นหรือเปล่ามาเลยครับ เดินมาหน้าร้านก็เจอแล้วนะครับ ลองมองมาที่บอร์ดนะครับ จะมีอยู่ สอง บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดป้ายโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง หรือว่าลุ้นรับรางวัลใหญ่อย่างเช่นรถ Fortuner นะครับ ตอนนี้เมื่อซื้อสีนิปปอนที่ร้านสีรุ่งระวีนะครับ ก็รอลุ้นรับ Fortuner ได้เลยนี่ว้าว รางวัลใหญ่จริงๆนะครับ นอกจากโปรโมชั่นจากทางนิปปอนแล้วเราก็ยังมีโปรโมชั่นจากแบรนด์อื่นๆชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที โอ เอ กัปตันเบเยอร์ ดูลัก ไอ ซี ไอ นะครับ หรือว่าจะเป็น Delta World Paint เราก็มีโปรโมชั่นทุกแบรนด์นะครับ บอกเลยมาที่นี่โปรโมชั่นจุกๆนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ โปรโมชั่นจากทางหน้าร้านไปแล้ว เราก็ยังมีโปรโมชั่นจากทางออนไลน์ด้วย อย่างเช่น คูปองส่วนลด เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ นะครับ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัลหรือว่าแลกส่วนลดเราก็มีเช่นกันนะครับ เอาตรงๆนะครับ ถ้าให้มาบอกโปรโมชั่นในคลิปนี้นี่ก็คงจะไม่จบแน่ คลิปคงจะยาวเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสีทาบ้านนะครับ ก็ลองเข้ามาสอบถามพูดคุยกันดูนะครับ แล้วก็ลองสอบถามว่ามีโปรโมชั่นจากแบรนด์นั้นๆหรือเปล่า หรือว่ามีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรมั่งไหม พี่ๆพนักงานสาวสวยของเรานะครับ ก็จะคอยแนะนำและให้บริการนั่นเองครับ คิดถึงเรื่องสี คิดถึงสีรุ่งระวีโปรเพ้นท์นะครับ